คุณเป็นออเฟน็อกซ์ใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ตายไปทีเถอะค่ะ
มีออฟเฟน็อกซ์ โดนสมาร์ทเบรนจัดการ
แต่ฉันยังอยู่นะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป
พลังของไฟส์เนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับ ขอแค่มีไคสะของคุณคุสกะกับเดลต้าของผม
ทาคุมิ
แปลงร่าง
ไออินุอิมันทรยศพวกเรา
ทำไมล่ะอินุอิแกคิดจะทำอะไร
ทาคุมิเคยเชื่อไม่ใช่เหรอ ในความเป็นไปได้ของออเฟน็อกซ์ว่าออเฟน็อกซ์และมนุษย์จะอยู่ร่วมกันได้
ฉันเหนื่อยมามากแล้ว
แต่ฉันว่า ได้สู้เคียงข้างคุณสนุกกว่าเยอะเลย
เด็กโรงเรียนริวเซต้องกลายเป็น อัลเฟน็อกซ์เข้าสักวัน
อุตส่าห์ดูแลมาตั้งนานนี่
ทาคุมิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เจอกัน แปลงร่าง
Open your eye for the 20 spies.